สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ ถ้าหากว่าท่านนิ้วไม่ได้บาดเจ็บก็รบกวนสักคนละหนึ่งจึ๊ก ที่ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอเปิดคลิปแรกของช่องด้วย มังงะเรื่อง Record of Ragnarok มหาศึกคนชนเทพ มังงะเรื่องนี้ก็ได้รับการต่อยอดไปทำเป็นอนิเมะแล้วครับ คาดว่าเร็วๆนี้จะเข้าสู่สายตาประชาชี เอาละเปลือง CG มานานละ เริ่มกันเลย ประวัติศาสตร์อันยาวนาน 7 ล้านปีของมวลมนุษยชาตินั้นกำลังมาถึงจุดจบ เริ่มเรื่องราวกันด้วยวาระประชุมของเหล่าทวยเทพจากทุกความเชื่อทุกศาสนา ไล่ตั้งแต่เทพระดับสูงไปจนถึงเทพเล็กๆ ตามตำนานความเชื่อจากทั่วโลกได้มารวมตัวกันเพื่อประชุมทุกๆ 1,000 ปี เพื่อตัดสินชะตากรรมของมวลมนุษยชาติ สิ่งที่จะนำมาซึ่งจุดจบของมวลมนุษยชาตินั้นไม่ใช่อะไรนอกเสียจากประสงค์ของเหล่าเทพเจ้า ผู้ที่สร้างมวลมนุษย์ขึ้นมา ตอนที่ 1 เทพเจ้าและการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของมนุษยชาติ ห้องประชุมหลักณสภาสูงแห่งวันฮาร่าและเทพเจ้าสุดประธานหลักของการประชุมครั้งนี้ นี่ก็ผ่านมาพันปีแล้วสินะจากการประชุมครั้งก่อน มาเริ่มงานกันเลยดีกว่าเงียบๆหน่อยโว้ย ในทุกๆ 1,000 ปีเหล่าทวยเทพจะมารวมตัวกันที่สภา เพื่อที่จะทำการตัดสินใจถึงการมีอยู่ของมวลมนุษยชาติ รอบนี้เทพสุดได้เปิดโหวตให้แก่เหล่าทวยเทพได้ตัดสิน ระหว่างล้างบางมนุษย์กับให้อภัยพวกมนุษย์ เอาละได้เวลาตัดสินกันแล้ว ผลโหวตส่วนใหญ่ไปที่การล้างบางมนุษย์ ข้าว่าเรารีบๆล้างบางมันได้แล้วมั้ง เทพแห่งการสร้างและทำลายล้างพระศิวะอินเดียฮินดู
ไอ้พวกมนุษย์มันไม่มีทีท่าว่าจะปรับปรุงตัวแม้แต่สักนิดเลย ใช่ใช่รีบจัดการเลย อะไรกันคะเนี่ยท่านศิวะ
เทพแห่งความงามอโฟไดต์กรีก พันปีที่ผ่านมาโลกเสื่อมไปเยอะ ทะเลเต็มไปด้วยน้ำมันและขยะป่าก็แทบจะไม่เหลือ สัตว์ต่างๆก็ค่อยๆสูญพันธุ์ ถ้าจะให้กล่าวตรงๆแล้ว พวกมนุษย์ก็ไม่ต่างอะไรจากมะเร็งร้ายที่คอยกัดกินโลก เป็นภัยพิบัติที่จะนำโลกไปถึงจุดจบ ไม่ใช่หรือไง บรรดาเทพหลายๆองค์ต่างก็เห็นด้วยกับคำพูดของเทพอโฟไดต์ทวาระการประชุมจบลงที่การล้างบางแล้วล่ะก็ มวลมนุษย์ก็จะ สูญสิ้นอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงใดๆเลย ไม่เหลือแม้กระทั่งร่องรอยบนประวัติศาสตร์ บันไดนั้น ทันใดนั้น ถูกแล้ว เทพซูสกำลังจะลั่นค้อนเพื่อตัดสิน บุญฮิลหัวหน้าแห่ง 13 วันคิลี่ วันคิลี่คือครึ่งมนุษย์ครึ่งเทพ และมีหน้าที่คือนำดวงวิญญาณของเหล่านักรบไปสู่สวงสวรรค์ ซึ่งแน่นอนว่าการเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งเทพนั้นถูกบรรดาเหล่าเทพระดับสูงดูถูกและเหยียดหยามเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าบุญฮิลคือตัวแปรที่สำคัญของการประชุมในครั้งนี้
ได้โปรดหยุดก่อนเถอะค่ะ
บรุนฮิลตะโกนออกไป เหล่าบรรดาเทพต่างงวยงงเหมือนกับเด็กน้อยที่หัดขี่มอไซค์พ่วงแต่ดันล่วงข้างทาง นั่นมันคิลลี่นี่
เฮ้ย
ขออภัยที่ขัดจังหวะการประชุมแต่อีฉันอยากจะพูดอะไรสักหน่อยสามหาวยิ่งนักบุญฮิวเจ้าครึ่งเทพชั้นต่ำช่างกล้ามาขัดจังหวะการประชุมของเหล่าทวยเทพนกของเทพเจ้าโอดินกล่าวออกมาเทพเจ้าสูงสุดแห่งแอสการ์ดดูถูกกันอย่างนั้นเหรอมันก็จริงอยู่ที่พวกมนุษย์นั้นป่าเถื่อนและหัวรุนแรงแต่จะให้กำจัดพวกเขาแบบนั้นมันดูไม่น่าเบื่อไปหน่อยเหรอบุญฮิลได้เสนอข้อทดสอบกับเหล่ามนุษย์ต่อหน้าทวยเทพนั่นก็คือศึกระหว่างทวยเทพและมนุษยชาติแล็กนาล็อก แล็กนาล็อกตามบทบัญญัติของวันฮาร่าหัวข้อที่ 62 ในย่อหน้าที่ 15 สำหรับในกรณีพิเศษศึกการดวลตัวต่อตัวระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า โดยแต่ละฝ่ายจะมีตัวแทนทั้งหมด 13 คนและฝ่ายที่ได้รับชัยชนะถึง 7 ครั้งก่อนจะเป็นผู้ชนะแน่นอนถ้าฝ่ายมนุษย์แพ้ก็จะถูกกำจัดแล้วถ้าบังเอิญว่าฝ่ายมนุษย์เป็นผู้ชนะก็จะได้อยู่ต่อไปอีก 1,000 ปี และเหตุผลเดียวที่จะดำรงไว้ซึ่งมวลมนุษยชาติคือเอาชนะเทพเจ้าที่สร้างตนเองขึ้นมาซึ่งนั่นมันแทบจะไม่มีหนทางเลย ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าคิดอะไรแต่มนุษย์น่ะเทียบเคียงกับเทพเจ้าไม่ได้หรอกสิ่งที่เจ้าเสนอมาน่ะมันไร้สาระสิ้นดี
สิ่งที่เจ้าเสนอมาน่ะมันฆ่าเวลายังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
จะไปสู้กับพวกมันทำไมพูดบ้าๆน่ะ
ฉันนี่จำแทบไม่ได้เลยว่ามีกฎเก่าๆบ้าบอพวกนั้นด้วย
งั้นประสงค์ของเราทวยเทพคือล้างบางมนุษย์และหลีกเลี่ยงการปะทะกับพวกเขาสินะคะอย่าบอกนะ ว่าพวกท่านน่ะ
ก็แค่พวกปอดแหก เสียงอะไรเนี่ย
การดูถูกศักดิ์ศรีของเหล่าทวยเทพกับประโยคที่ว่าพวกท่านก็แค่ปอดแหกประโยคนั้นเองทำให้เหล่าทวยเทพต่างก็พิโรธกันไปเป็นแถบๆ แกรอากำลังตกใจว่าแล้วพวกเทพต้องไม่พอใจเป็นแน่ท่านพี่คิดอะไรอยู่กันแน่นะ ว่าแล้วเทพเจ้าน่ะเมื่อเทียบกับมนุษย์แล้วหลอกง่ายกว่ากันเยอะ เทพซุสได้พูดออกมาช่างเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจซะนี่กระไรบุญฮิว
น่าสนใจจริงๆ
และแล้วมติการประชุมก็ถือกำเนิดศึกระหว่างทวยเทพและมนุษยชาติแล็กนาล็อก สายสัมพันธ์ระหว่างเรากับพวกมนุษย์น่ะ ลึกซึ้งซะยิ่งกว่าเทพซะอีกแกลอาข้าไม่มีทางทอดทิ้งพวกเขาได้หรอกท่านพี่เสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องมนุษย์อย่างนั้นเหรอ ช่างเป็นวันคิรี่ที่น่าสงสารเสียเหลือเกิน
สิ่งที่เธอทำลงไปในที่ประชุมนะ
มันสุดยอดจริงๆเลยเนาะข้าไม่รู้หรอกว่าเธอมีแผนอะไรแต่ระวังไว้หน่อยเถอะอินคิวบัสปีศาจแห่งความฝันปีศาจบ้ากาม
ก็พวกเทพนะมันโหดร้ายแล้วก็เห็นแก่ตัวบุญหิว มามาข้าจะปกป้องเจ้าเอง
และจู่ๆก็ ฮะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วสินะคะ ท่านทอ เทพแอสการ์ดที่แข็งแกร่งที่สุด ทอ ตำนานนอส
ทอเทพเจ้าคนนั้นน่ะเหรอเขามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยต้องรีบคุกเข่าซะแล้วไม่งั้นต้อง
อ้ายโล่งบรุนฮิล เจ้าวางแผนจะทำอะไรกันแน่ ดิฉันไม่เข้าใจถึงสิ่งที่ท่านพูด ช่างเถอะ อย่าทำให้ข้าผิดหวังแล้วกัน ไม่งั้นได้สังหารเจ้าแน่ รีบไปกันเถอะแกรอา ต้องไปคัดเลือกมนุษย์ 13 คนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์
เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะท่านพี่มนุษย์แบบไหนกันที่จะโค่นพระเจ้าแบบนั้นได้นะ
ใจเย็นนะแกรอา เจ้านะเพิ่งจะมาเป็นวันคิรี่ได้ไม่นาน คงไม่รู้อะไรสินะ ข้านะได้เลือกแนวหน้าของมวลมนุษยชาติเอาไว้แล้ว เขาน่าจะเป็นนักรบที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วล่ะ ไม่สิ นักรบที่อันตรายที่สุดและโหดเหี้ยมที่สุด ณ สนามประลองวันฮาร่า
คือเวลาที่เรารอคอยมาอย่างยาวนานเวลาที่แตรนี่จะถูกเป่าออก
ผู้เฝ้ามองแห่งจุดจบไฮไดส์ตำนานนอส
เวลาที่การประลองจะเริ่มขึ้นกำลังจะมาถึงแล้ว พวกท่านพร้อมกันหรือยัง กดดันง่ายนิดเดียวสู้กันจนตายไปข้างหนึ่ง
ชัยชนะตัดสินกันที่จุดจบของอีกฝ่าย ถึงเวลาแล้วค่ะ ท่านพี่บุญฮิว คู่แรกแนวหน้าจากฝั่งเทพ เทพทอ
บทขยี้มันให้สิ้นซากไปเลย
และตัวแทนคนแรกของฝ่ายมนุษย์ เจตนารมณ์ของมวลมนุษยชาติจะมีใครถ้าไม่ใช่เขา ได้ยินไหม
เขาผู้นี้แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์จะมีใครค้านไหม วีรชนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของจีน และนามของเขาก็คือลิโป้
แล็กนาล็อกศึกแรก ก็ไม่ใช่ใครเสีย นอกจากเทพเจ้าที่พวกเขาสวดภาวนานั่นแหละ เริ่มได้